มันเหมาะสม แก่ความรู้ความสามารถมันก็ปลูกได้ดี ซึ่งมันก็ต้องยากกว่าที่จะปลูก <laughs> ต้นไม้เล็กๆเช่นต้นเทียนต้นดาวเรืองเป็นต้น ที่พอโตเป็นผู้ใหญ่เต็มที่ ก็สามารถที่จะปลูกต้นมะม่วง ต้นหมากต้นมะพร้าวปลูกได้ดีมีผล เพราะมันเป็นคนโตแล้วมันไม่ใช่เด็กแล้ว <coughs> ทีนี้มันเป็นถึงรุ่นแก่รุ่นเฒ่า ที่จิตใจสูงขึ้นไป มันก็ปลูกต้นไม้ ที่มีความหมายสูงขึ้นไป เช่นต้นโพต้นไทรต้นยูงต้นยาง ที่มีร่มเงามีอะไรสูงกว่า ปลูกกินตามธรรมดา นี่เขาให้ดูว่าไอ้เรา ก็เคย หรือคุ้นเคยกับการปลูกต้นไม้เพาะเลี้ยงต้นไม้รักษาต้นไม้ จนสำเร็จประโยชน์ตามวัย ของเราเป็นลำดับลำดับไป มันมี ความจริงของมันเฉพาะขั้นเฉพาะตอน ที่เขาจะเรียกกันโดยสมัยนี้ว่ามีเทคนิค ของมันเฉพาะขั้นเฉพาะตอน จะต้องมีความรู้ใช้เทคนิคเหล่านั้นให้ถูกต้อง ให้มีผลดีเต็มที่ การปลูกต้นไม้เหล่านั้นจึงจะสำเร็จประโยชน์ ทีนี้เรามาคิดดู ถึงต้นไม้ชีวิตชีวิต ที่เปรียบเสมือนต้นไม้ คนคนหนึ่งมีชีวิต ถ้าเปรียบเสมือนต้นไม้ เราก็ต้องรู้ว่าไอ้ต้นไม้ชีวิตเนี่ยมันมีอะไรล่ะ เป็นรากเป็นโคนเป็นรากเป็นรากฐาน มีอะไรเป็นลำต้นมีอะไรเป็นกิ่งใหญ่ๆกิ่งเล็กๆมีอะไรเป็นก้าน อะไรเป็นใบ เป็นดอกและเป็นลูก มันต้องการน้ำชนิดไหนมันต้องการไอ้ธาตุในดินชนิดไหน มันต้องการแสงแดดอย่างไร เราควรจะรู้เรื่อง ชีวิต ซึ่งมันก็เสมือนกับต้นไม้ชนิดหนึ่งด้วยเหมือนกัน ว่ามัน มีระบบอย่างไร เมื่อเราศึกษาระบบของต้นไม้ตามธรรมดาเข้าใจดีแล้ว ก็อาจจะศึกษาไอ้ระบบของต้นไม้คือชีวิต ได้ดีเหมือนกัน โดยหลักเกณฑ์อย่างเดียวกันแต่ว่าเรื่องมันคนละ สิ่งละอันเท่านั้นเอง เป็นต้นไม้มันกินน้ำต้นไม้มันกินธาตุในดิน ในชีวิตนี้มันก็กินน้ำหรือกินธาตุในดิน แต่มันไม่ใช่อย่างเดียวกัน ชีวิตมันต้องการธรรมะหรือต้องการความถูกต้อง ต้องการการประพฤติปฏิบัติ โดยเฉพาะ ของมันเพื่อจะ ให้ต้นไม้ชีวิตนั้น มันงอกงาม ที่นี่เพื่อจะให้ เข้าใจ กันได้ง่ายๆโดยอุปมาอีกเหมือนกัน เราจะ แยกไอ้ต้นไม้ชีวิตหรือชีวิตแต่พฤกษา ชีวิตแต่พฤกษาต้นไม้ชีวิตนี่ ออกไป เป็นอย่างๆและให้ครบถ้วน ทุกระบบ ซึ่งในที่นี้จะขอแบ่งออกเป็นสักสี่ ระบบหรือสี่เรื่อง ระบบ ร่างกาย นี่ก็ต้องเรียกว่า ระบบหนึ่ง เป็นกายพฤกษา เป็นรูปเป็นส่วนรูปเป็นรูปพฤกษา ที่ระบบที่สองคือระบบจิต มันเป็นจิตตพฤกษาเป็นต้นไม้ อีกต้นหนึ่งเป็นอีกระบบหนึ่งคือระบบจิต อันที่สาม คือปัญญา ในที่นี้อยากจะเรียกให้แปลกสักหน่อยว่าโพธิโพธิโพธิแปลว่าปัญญา ระบบ โพธิพฤกษา นี่มันก็กลายเป็นสามระบบแล้ว ระบบกายระบบจิต ระบบโพธิสามระบบ นี่มันถ้าถูกต้องแล้วก็สำเร็จประโยชน์แก่บุคคลนั้นหรือภายในบุคคลนั้น ทีนี้ขยับออกไปนอกตัวบุคคลนั้นอีกระบบหนึ่ง คือจะต้องมีระบบ การผูกพันทางสังคม ซึ่งจะต้องเอาชื่อคำเอาเอาเอาคำที่ใช้กันอยู่ก่อนนะมาใช้ว่า ระบบเมตตาระบบเมตตาหรือเมตตยะ ความเป็นมิตรถ้าเมตตาก็ความเป็นมิตร เมตตายะก็คือเครื่องเกื้อกูลแก่ความเป็นมิตร เมตตานะคือความเป็นมิตรและเมตตายะสิ่งซึ่งเป็นเครื่องเกื้อกูลแก่ความเป็นมิตร นี่เป็นระบบสำหรับเกี่ยวข้องกับผู้อื่นนอกไปจากตัวเรา นอกจากตัวเรา ในภายในตัวเราให้มีสามระบบคือระบบกายระบบจิตระบบโพธิปัญญา สำเร็จแล้วครบถ้วนแล้วก็มีระบบนอกกายเราคือระบบเมตตาหรือเมตตายะ สำหรับผูกพันกับผู้อื่น เกี่ยวข้องกับผู้อื่น